โอเค เริ่มต้นนะครับ ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่เว็บไซต์ Blockbench กันก่อน ก็สามารถเข้าไปที่ลิงก์ในใต้คลิปได้ โดยสำหรับวิธีการแรกผมก็จะมาทำการปรับแต่งโมเดล skin กันก่อนนั่นเองนะครับผม โดยการเข้าไปที่แถบคำว่าไฟล์ Open Model จากนั้นเปิดตัวเลือกการทำงาน ส่วนอันนี้คือโฟลเดอร์ที่ผมแตกไฟล์ไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ ก็คือเป็น template ของ Resource Pack ประจำเวอร์ชันนี้เอง ก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้ พอเข้ามาแล้วให้เข้าไปได้เลย ไปที่โฟลเดอร์โมเดล แล้วไปที่ไฟล์ Mob จากนั้นให้เลือกโมเดล skin แบบนี้ เมื่อเลือกเสร็จแล้วกด Import ไปได้เลย เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ skin โมเดลมาแล้ว ต่อมานะครับ ทีนี้ผมจะเพิ่ม Texture ขึ้นมาเลย โดยกดไปที่ไอคอน Gallery แล้วกดที่ตัวบวกอันแรกนี้นะครับ จากนั้นให้เปิดตัวเลือกการทำงานอีก ทีนี้ให้เราเลือก skin ตามที่ต้องการได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวน์โหลดตามเว็บหรือแอปตกแต่ง skin อะไรต่างๆ โอเค ต่อมาทีนี้ให้มาเปลี่ยนชื่อ Texture ของ skin เลย ให้แตะที่ภาพ2ครั้ง ตรงนี้ให้เปลี่ยนชื่อตามที่ต้องการได้เลยนะครับผมแนะนำว่าให้ปรับโหมด UV ของ Texture ก่อน เผื่อใครที่ต้องการจะปรับขนาดโมเดลนะ ทีนี้ก็มาปรับแต่งโมเดล skin ของเรากันเลย แนะนำว่าให้คัดลอกของส่วนโมเดลไว้นะครับ เมื่อปรับแต่งโมเดล skin เสร็จแล้วก็ให้มาทำการบันทึกได้ โดยกดไปที่แถบไฟล์ เข้าไปที่ Export แล้วให้เลือกที่ Export Bedrock Geometry ถ้าต้องการจะบันทึก Texture ตรงนี้เรายังไม่เห็นไอคอนเซฟขึ้นมาเลยนะครับผมจึงไม่สามารถบันทึกได้ ซึ่งจำเป็นจะต้องใช้วิธีการลงสีมั่วไปก่อน เพื่อให้ระบบจดจำการเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดนะ โอเค ประมาณนี้ก็ให้มาทำการบันทึกได้เลย โอเคสำหรับวิธีการต่อมาก็จะเป็นการสร้าง animation ท่าเดินให้ Entity กันนะครับ เริ่มต้นเข้าไปที่คำว่า Animate แล้วไปที่ไอคอน Clapperboard ตรงนี้ แล้วไปที่ไอคอนตัวบวก เมื่อมาถึงหน้านี้ก็จะเป็นการสร้างชื่อตัวย่อ animation ของเราเองนะครับ อย่างเช่นคำว่า new นี้สามารถลบเพื่อเปลี่ยนชื่อได้ ซึ่งผมจะลองเปลี่ยนเป็นคำว่า default นะครับผม อันนี้ไม่ได้แปลว่าจะทำให้ animation เคลื่อนไหวในตอนแรกนะ ต้องทำให้อยู่นิ่งก่อน เมื่อเราสร้างชื่อเสร็จแนะนำให้เปลี่ยนโหมดเป็น loop นะครับ เพื่อไม่ให้ animation เล่นได้เพียงครั้งเดียวนั่นเอง เมื่อได้มาแล้วก็ให้สร้างขึ้นมาอีก โดยครั้งนี้จะเป็น animation ที่เคลื่อนไหวได้แล้ว โอเค ทีนี้เมื่อจะทำ animation ออกแบบท่าเดินแล้วก็จะต้องมาทำการเพิ่มเฟรมแรกกันก่อน โดยเฟรมแรกนะครับ ต้องทำให้ animation ไม่เคลื่อนไหวในตอนแรก เพราะว่าเฟรมต่อไปมันอาจจะไม่ได้สมจริงนั่นเอง วิธีการก็ให้กดส่วนโมเดลไหนก็ได้นะครับ แล้วให้กดที่ด้านข้างคำว่า rotation สังเกตว่าจะมีลูกน้ำเงินออกมานะ โอเค เมื่อได้ตั้งทุกส่วนของโมเดลเสร็จแล้ว ก็ให้เลื่อนแถบเวลาใดก็ได้นะครับ แล้วขยับส่วนโมเดลที่ต้องการ นี่ครับ เราก็จะได้ลูกน้ำเงินออกมาอีก ส่วนอันนี้คือการตัดช่วงท้ายของ animation เอง สามารถลากได้นะครับ อันนี้สำคัญเลยนะ ตำแหน่งเฟรมสุดท้าย ผมแนะนำให้ส่วนโมเดลอยู่ที่ท่าทางเดิมเลย และนอกจากนี้เรายังสามารถทำจุด mark ที่เวลาใดก็ได้ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนสีนะครับ ก็สามารถกดค้างที่จุด mark ไว้ แล้วให้เลือกสีตามที่ต้องการได้เลย แล้วยังสามารถกดที่จุด mark ให้ตรงกับเวลาได้ โอเค เมื่อทำ animation ท่าทางเดินเสร็จแบบนี้แล้ว ก็ให้มาทำการบันทึกไฟล์ได้เลย โดยกดที่แถบคำว่า animation จากนั้นให้กดที่ Save All Animation แล้วไฟล์จะทำการดาวน์โหลดให้เองนะครับผม โอเค มาถึงขั้นตอนต่อไปนี้นะครับ ก็จะเป็นการสร้าง add-on แล้วนั่นเอง เมื่อเข้ามาเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับ แนะนำให้มาสร้างโปรเจกต์อะไรให้เรียบร้อยก่อน ซึ่งผมก็ได้เคยทำคลิปสอนเบื้องต้นไปแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนเข้าไปดูที่ตัว i ได้ เมื่อมาถึงหน้านี้แล้วก็ให้กดไปที่ 3 จุด แล้วไปที่ New File จากนั้นก็กดอันที่ 2 ตรงนี้ แล้วเราจะได้เห็นรูป Creeper อยู่นะครับผมก็ให้กดเข้าไป โอเค ตรงนี้จะเป็นหน้า Template ที่ให้เราเพิ่มลงไปนะครับ อย่างแรกให้ใส่ Texture ที่เรามีลงไปเลย ต่อไปให้ใส่โมเดลที่เราสร้างไว้ ต่อมาในส่วน Spawn Egg นะครับ แล้วแต่ว่าจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถ้าหากมีนะ หรือถ้าหากไม่มีจริงๆนะครับ ผมก็ผ่านขั้นตอนนี้ไปก่อน เดี๋ยวจะมีสอนต่อไปอีก อย่างต่อไปก็ให้ใส่ชื่อตัวระบุ ID นะครับ แนะนำให้พิมพ์ภาษาอังกฤษเป็นพิมพ์เล็ก อันสุดท้ายนี้ให้ใส่ชื่อแสดงผลตอนถือไอเทมนะครับ จะสามารถพิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์เล็กก็ได้ เมื่อสร้างมาถึงหน้านี้แล้ว โดยวิธีการนี้จะมาแก้ไขนะ เพื่อสำหรับใครที่ใช้งานเพิ่มส่วนประกอบลงในไฟล์นี้ แล้วเกิดอาการแหลกหรือค้างกระตุกอะไรประมาณนั้น ซึ่งแนะนำให้เปลี่ยนเว็บไซต์เป็นหน้าเดสก์ท็อปกันก่อนเลย เมื่อเปลี่ยนเสร็จก็ให้กดที่ 3 จุดตรงนี้ แล้วกดที่ Component จากนั้นกดที่ Add Object นี่ครับเราจะได้เห็นส่วนประกอบมีเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งผมจะมาแนะนำส่วนประกอบพฤติกรรมแบบพื้นฐานกันก่อนนะครับผมว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง ส่วนประกอบอย่างแรกนะครับ อันนี้จะสามารถรับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วง หรือชนกับวัตถุได้ ซึ่งถ้าหากไม่มีส่วนประกอบตัวนี้นะครับ ผลที่เกิดขึ้น อย่างที่ได้เห็นนะ ส่วนประกอบอย่างต่อไปจะสามารถให้ผู้เล่นตั้งชื่อ Tag Entity ได้ ลองมาดูภายใน Add Object อันแรกนี้จะอนุญาตหรือเป็นการยืนยันให้ใส่ชื่อ Tag Entity ได้นั่นเอง มาต่อถึง Add Volume นะครับ ก็ให้ใส่ True ไป ถ้าต้องการทดลองนะ ต่อไปอันนี้จะสามารถโชว์แท็กชื่อตลอดได้นั่นเอง และมาต่อถึง Add Volume มันจะมีค่า True กับ False อยู่ โอเค ส่วนประกอบอย่างต่อไป Entity จะ drop ค่า EXP เมื่อตายแล้ว ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมี on underscore dead ก็คือเมื่อตอน Entity ตายนั่นเอง มาต่อถึง Add Volume นะครับ ก็ให้ใส่ค่า EXP ตามที่ต้องการได้เลย ประกอบอย่างต่อไปก็คือประเภทครอบครัวของ Entity นะครับ ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมี Family และมาต่อถึง Add Volume ก็ให้เลือกรายชื่อหรือกลุ่ม Entity เมื่อเลือกรายชื่อเสร็จแล้ว ยังสามารถเลือกรายชื่อซ้อนกันได้นะครับ ประกอบอย่างต่อไปโดย Entity จะสามารถหายใจเข้าและหายใจไม่ออกได้ ลองมาดูภายใน Add Object โดยอันแรกนี้คือจะตั้งเวลากั้นหายใจได้ มาต่อถึง Add Volume ก็ให้ใส่ระยะเวลาประมาณนี้ ต่อไปอันนี้จะตั้งเวลาตอนหายใจไม่ออกได้ มาต่อถึง Add Volume ก็ให้ใส่ระยะเวลาประมาณนี้อีก ส่วนประกอบอย่างต่อไปจะเป็นการตั้งค่าความกว้างและความสูงของมุมการชนสำหรับ Entity นะครับ ลองมาดูภายใน Add Object อันแรกก็คือความกว้าง อันที่ 2 ก็คือความสูง ซึ่งผมแนะนำให้มาใช้โปรแกรม Blockbench เพื่อมาวัดขนาดโมเดลกันก่อนนั่นเอง เมื่อเข้ามาภายในเว็บไซต์นี้แล้วก็ให้เปิดโมเดลของเราที่สร้างไว้แล้ว โดยไปที่ไฟล์ Open Model แล้วเปิดตัวเลือกการทำงาน จากนั้นเข้าไปที่ไฟล์โมเดลของเราตรงชื่อย่อคำว่า GEO นะครับ หลังจากเปิดมาแล้วก็ให้เรามาโหลดปลั๊กอินก่อน โดยไปที่แถบไฟล์ ไปที่ปลั๊กอิน จากนั้นให้ค้นหาปลั๊กอิน Hitbox แบบนี้นะครับ แล้วก็กด Install ไปเลย ก็ให้ไปที่แถบ Tool แล้วไปที่ Step Hitbox โอเค ตรงนี้จะให้ตั้งค่า Hitbox ตามขอบเส้นสีเหลืองที่เห็นอยู่นะครับ โดยช่องที่ 1 นี้จะเป็นความกว้าง ช่องที่ 2 จะเป็นความสูง เมื่อได้ตั้งค่าตัวเลขไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็นผลตามขนาดที่เราตั้งไว้ อันนี้สำคัญเลยนะครับ ต้องจำไว้ดีๆว่าเราตั้งค่าแบบไหน แล้วก็เอาไปใช้ในส่วนประกอบตามนี้ได้เลย โอเค มาถึงส่วนประกอบอย่างต่อไปก็คือการเคลื่อนไหวของ Entity นั่นเอง ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมีคำว่า Volume ก็คือการตั้งค่าความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเอง ถ้าตั้งเป็นค่า 0.25 นะครับ ก็คือเป็นความเร็วปกติ มาต่อถึงส่วนประกอบอย่างต่อไปนะครับ ก็คือการเคลื่อนไหวแบบพื้นฐาน ก็สามารถใส่ลงไปเฉยๆนะ แต่อันนี้สำคัญ ส่วนประกอบอย่างต่อไปก็คือ Entity จะกระโดดเมื่อเดินขึ้นบล็อกนั่นเอง ก็ให้ใส่เข้าไปเฉยๆเหมือนกันนะครับ ส่วนประกอบอย่างต่อไปก็คือ Entity จะ drop ไอเทมเมื่อตายแล้วนั่นเอง ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมี Table มาต่อถึง Add Volume ก็ให้เลือกรายชื่อของ drop จากม็อบหรือตามโครงสร้างที่มีของในกล่องอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพีระมิดหรือPillager Outpost อะไรประมาณนั้น อันนี้ยกตัวอย่างนะ ส่วนประกอบอย่างต่อไปนะครับก็คือ HP ของ Entity นั่นเอง ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมี Volume แล้วให้ใส่ค่า HP เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ส่วนประกอบอย่างต่อไปก็คือการทำให้ Entity สามารถเดินผ่านหรือหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆ ได้ ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมีสะเทินน้ำสะเทินบก หลีกเลี่ยง Portal หลีกเลี่ยงดวงอาทิตย์ หลีกเลี่ยงน้ำ หลีกเลี่ยงบล็อกที่มีความเสียหาย เปิดประตู ผ่านประตู สามารถเดินผ่านน้ำ บล็อกที่หลีกเลี่ยงสามารถเลือกบล็อกจาก Add Volume ที่ต้องการได้นะครับ ซึ่งผมจะลองเลือกมาประมาณนี้นะ โดยแต่ละอันจะมีค่า True กับ False อยู่นะครับผม ส่วนประกอบอย่างต่อไป Entity สามารถคุ้มกันไฟได้ โดยที่ Add Volume จะมีค่า True กับ False อยู่ ส่วนประกอบอย่างต่อไปก็คือการ Diff Spawn นั่นเอง อย่างที่รู้ว่าเมื่อห่างไกลจากผู้เล่น Entity จะหายไปตามระยะพื้นที่ ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมี Diff Spawn from Distance ก็คือในระยะพื้นที่ Despawn มาต่อถึง Add Object ก็จะมี Mini Distance ระยะทางขั้นต่ำกับ Max Distance ระยะทางขั้นสูงสุด โอเค ทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบแบบพื้นฐานที่ผมแนะนำไปนะครับ อย่างต่อไปสิ่งที่ผมจะมาแนะนำก็คือเป็นส่วนประกอบแบบตอบสนองพฤติกรรมนั่นเองนะครับผมว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง เริ่มแรกอันนี้จะทำให้ Entity เลือกทิศทางแบบสุ่มก่อนจะเดินไป ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมีลำดับความสำคัญ อ๋อ อันนี้ลืมบอกไปนะครับว่าลำดับความสำคัญมันจะมีทุกส่วนประกอบที่ผมมาแนะนำต่อไปนี้นะครับ เริ่มต้นเรียงลำดับจาก 5 ขึ้นไปก่อนนะ ต่อไปก็คือตัวคูณความเร็วในการเคลื่อนที่ แนะนำให้ใส่ค่าเป็น 1 ไว้นะครับ ส่วนประกอบอย่างต่อไปก็คือการที่ Entity จะมองเป้าหมายหาผู้เล่นนั่นเอง ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมีลำดับความสำคัญอีกแล้ว ให้ลองใส่ลำดับเป็น 6 เลย ต่อมาก็คือ Lock Distance ระยะทางที่ Entity จะมองผู้เล่น สามารถใส่ค่าระยะทางเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ซึ่งไม่ใช่มีแค่ส่วนประกอบนี้อย่างเดียวนะ ยังมีของ Entity ด้วย ก็คือการที่ Entity จะมองหา Entity ตัวอื่น อันนี้หวังว่าคงไม่งงกันนะ ส่วนประกอบอย่างต่อไปก็คือการที่ Entity จะหาทิศทางแบบสุ่มก่อนจะมองหาที่อื่น ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมีลำดับความสำคัญอีกแล้ว ให้ลองใส่ลำดับเป็น 7 นะครับผม ต่อมาก็คือ Lock Time ให้ใส่ระยะเวลาเท่าไหร่ก็ได้ ส่วนประกอบอย่างต่อไปก็คือการที่ Entity สามารถเปิดประตูได้ ลองย้อนกลับไปดูส่วนประกอบที่สามารถทำให้เดินผ่าน หรือหลีกเลี่ยงสิ่งต่างๆ ได้นะครับ ว่ามันมี Can Open Door ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งในส่วนประกอบนี้นั่นเอง ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมีลำดับความสำคัญอีก ให้ลองใส่ลำดับเป็น 8 ไว้นะครับ ต่อมาก็คือการปิดประตูนั่นเอง ใน Add Volume มันจะมีค่า True กับ False อยู่ ส่วนประกอบอย่างสุดท้ายก็คือ Entity สามารถลอยน้ำได้ ลองมาดูภายใน Add Object ก็จะมีลำดับความสำคัญอีกแล้ว ให้ลองใส่ลำดับเป็น 9 นะครับ ประมาณนี้ โอเค และนี่ก็คือส่วนประกอบทั้งหมดที่แนะนำไปนะครับ ทีนี้ให้มาทำการบันทึกโดยไปที่แถบไฟล์ แล้วไปที่ Save File โอเค สำหรับวิธีการต่อไปก็จะเป็นการออกแบบ Spawn Egg โดยใช้วิธีการใส่รหัสสีฐาน 16 นั่นเองนะครับผม เพื่อให้เรามองเห็นตัวอย่างสีของ Spawn Egg นะครับ โดยจะเข้าไปที่เว็บไซต์ Blockbench ก่อน แล้วให้มาโหลดปลั๊กอินอีกในชื่อ Minecraft Entity Wizard ผมก็ได้เคยสอนใช้งานไปแล้วนะครับ ก็สามารถย้อนเข้าไปดูที่ตัว i ได้ เมื่อติดตั้งเสร็จจะขอข้ามขั้นตอนใส่ตัวระบุก่อนนะครับ หลังจากมาถึงหน้าการแสดงผลของ Spawn Egg ให้เรามาคัดลอกในตัวโค้ดสี โดยอันแรกจะเป็นสีพื้นหลัง อันที่2จะเป็นสี Overlay โอเค เมื่อเราได้คัดลอกโค้ดสีเสร็จก็ให้ย้อนมาที่เว็บไซต์เดิมได้เลย โดยจะนำเอาโค้ดสีไปใส่ใน Client Entity นะครับ มันเป็นชื่อเรียกทางการนะ ก็สามารถกดไปที่ Gallery หน้า Resource ไปที่โฟลเดอร์ Entity เข้าไปที่ไฟล์ได้เลย เมื่อเข้ามาก็กดที่ 3 จุด Description Spawn Egg จะเห็นว่ามีช่องโค้ดสีที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ให้วางโค้ดที่เราคัดลอกมาก่อนหน้านี้นะครับผม เมื่อเสร็จแล้วก็ให้มาทำการบันทึกไฟล์ได้เลย โอเค สำหรับวิธีการต่อไปนี้ก็จะเป็นการสร้างตัวควบคุม animation นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ดูคลิปสอนก่อนหน้านี้นะ แนะนำเป็นอย่างยิ่งเลย ให้ย้อนไปดูที่ตัว i ได้ ก่อนอื่นให้เอาไฟล์ animation ของเรามาก่อนนะครับผม โดยไปที่แถบไฟล์ Open File จากนั้นให้เปิดตัวเลือกการทำงาน แล้วเข้าไปที่ไฟล์ มันจะมีคำว่า animation อยู่ จากนั้นไปที่ Save to Project แล้วก็กดที่ Confirm ได้เลย หลังจากที่ได้นำเอาไฟล์ Animation ลงใน Resource แล้วนะครับ ต่อไปจะให้เพิ่มชื่อย่อ Animation ลงในไฟล์ Client Entity กันนะครับผม เมื่อเข้ามาแล้วให้กดที่คำว่า Description จากนั้นให้หาคำว่า Animation แล้วเปิดไปที่ Add Object ตรงนี้เราจะเห็นชื่อย่อ Animation เข้ามาแล้ว อันแรกจะเป็น Animation ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวในตอนแรกนะ แล้วให้เปิดที่ Add Volume จากนั้นให้ใส่รายชื่อของ Animation ให้ตรงกับชื่อย่อลงไปเลยนะครับ ต่อมาอันนี้จะเป็นชื่อย่อ Animation ที่มีการเคลื่อนไหวแล้ว ก็สามารถทำตามวิธีดั้งเดิมได้เลย เมื่อได้ใส่รายชื่อเสร็จแล้วก็ส่วนต่อไปอันนี้แล้วแต่ว่าจะต้องการให้โมเดลส่วนหัวขยับตามเป้าหมายผู้เล่นหรือเปล่า ให้มาใส่ชื่อย่อตามนี้ แล้วให้ใส่ชื่อย่อเพื่อค้นหารายชื่อแบบนี้ อย่างต่อไปจะเป็นการใส่ชื่อย่อลงในสคริปต์นะครับ โดยกดไปที่คำว่า description ค้นหาคำว่าสคริปต์ เมื่อเพิ่มแล้วก็ให้กดที่ add object animate แล้วเปิดที่ add volume แล้วก็ให้ใส่ชื่อย่อของ lock a target อันต่อไปจะเป็นชื่อย่อของตัวควบคุม animation ที่จะต้องใส่ โดยก่อนอื่นให้มาบันทึกไฟล์ออกไปก่อน เพราะต่อไปนี้จะเป็นการสร้างตัวควบคุม animation นะครับ วิธีการเดิมก็เข้าไปที่ 3 จุด New File กดที่ตรงนี้ เข้าไปที่ไอคอน Clapperboard กับแว่นขยาย จากนั้นก็ใส่ชื่ออะไรก็ได้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็กดที่ 3 จุด ให้ลบชื่อย่อเก่าคำว่า Blank แล้วให้ใส่ชื่อย่ออะไรก็ได้ อย่างแรกแนะนำนะครับ ให้ใส่ชื่อย่อ Entity ก่อน แล้วให้ใส่ชื่อย่อที่กำหนดเองตามนี้ จากนั้นก็กดไปที่สถานะ Default Animation เปิดที่ Add Volume ตรงนี้จะเห็นชื่อย่อ Animation ขึ้นมาแล้วนะครับ แนะนำให้ใส่ Animation Default ก่อน จะเป็น Animation ที่ไม่มีการเคลื่อนไหวในตอนแรกนะ ต่อมาเปิดที่ Add Object แล้วให้ใส่ชื่อย่อของ Animation ที่มีการเคลื่อนไหว ก็คือท่าเดินนั่นเอง ตรงนี้จะให้ใส่ตัว Query ลงไปนะครับ ก็คือสามารถใช้ฟังก์ชัน Data ของ Entity ได้ อย่างเช่นการทำให้เดินได้หรือโจมตีได้อะไรอย่างนี้ ซึ่งรายชื่อ Query ต่างๆนะครับ ผมก็ได้รวมไว้แล้ว สามารถไปโหลดดูที่ใต้คลิปได้ เมื่อต้องการทำให้เดินแนะนำให้ใส่แบบนี้นะครับ หลังจากใส่เสร็จแล้วก็ให้มาทำการบันทึกไฟล์ได้เลย โอเค ย้อนกลับมาที่ Client Entity เหมือนเดิมนะครับ โดยผมจะนำเอาชื่อย่อของตัวควบคุม Animation มาใส่ในไฟล์นี้ อย่างแรกให้ไปที่คำว่า Animation เปิดที่ Add Object นี่ครับ เราจะเห็นชื่อย่อตัวควบคุม Animation แล้ว ก็ให้ใส่ไปเลย แล้วเปิดที่ Add Volume ให้ใส่รายชื่อตรงกับชื่อย่อตัวควบคุม Animation ไปด้วยนะครับ ต่อมาก็ให้เพิ่มชื่อย่อตัวควบคุม Animation ลงในสคริปต์ด้วย เมื่อเสร็จแล้วก็ให้มาทำการบันทึกเหมือนเดิม โอเค ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นในการสร้างแล้วนะครับผมสำหรับ Custom Mob นี้ ต่อมาก็ให้เราบันทึกไฟล์ Add-on โดยกดไปที่ 3 จุด กดที่ export.mcaddon แล้วกดที่ไอคอนสีเขียวตรงนี้นะครับ เท่านี้เราก็ได้ไฟล์ดาวน์โหลดมาแล้วนั่นเอง เอาละครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่า และนี่คือผลที่ได้ของ Spawn Egg ทำจากรหัสสีเองเลย และในทีนี้มาลองเสกดู นี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหม ตอนนี้สามารถทำให้เดินแบบท่าทางที่กำหนดเองได้แล้วนั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีพฤติกรรมอื่นๆที่สามารถใช้งานได้ผลจริงด้วย โอเค และนี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดสำหรับทำท่าทาง animation ของ Custom Mob นะครับ และผมก็รู้สึกดีใจเลยนะที่มีคนขอมา คือยังไงเดียตลอดช่วงที่ผมใช้เวลาศึกษามานานมากเลยนะ ถือว่ายากพอสมควรเลยจริงๆ ถ้าหากมีวิธีการใดที่ไม่เข้าใจหรือมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยก็ด้วยนะครับสำหรับภายในคลิปนี้ถ้าหากดูและมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม ถ้าหากมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถส่งความคิดเห็นมากันได้นะครับ ก็สำหรับภายในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ